ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมครับ เป็นการทดสอบเบ็ดตกปลา เบ็ดหนึ่งหัว สิบ ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ แต่ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยเพราะว่าเคยขุดเออเคยตกไปแล้วแต่หลุด ก็เลยเพิ่มมาแค่ สิบห้า นาทีละกัน ก็สิ่งที่ได้จะเป็นผมตกเสร็จแล้วนะ ผมตกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เงินก็จะประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน นี่แหละครับ อ่า อันนี้ตัวขายของ ส่วนสิ่งที่ได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หัวใจ สิบเอ็ด โครง สี่ ย่าง หกสิบสอง อุ้ยได้น้อยอะ หอยเชลล์ สามสิบเจ็ด แก้วบวกเจ็ด ยี่สิบห้าชิ้น บวกแปด เจ็ดชิ้น ไข่มุก สองอัน สองชิ้น อุ้ย ได้เยอะนะเนี่ย ปลาส้ม ห้าตัวเองเหรอ อุ้ย ได้บูฟิตมาหนึ่งตัว เฮ้ย เดี๋ยวนะ แก้วบวกเก้า ไม่มาสักลูกเลย โห หนักอยู่นะเนี่ย ถามว่าคุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะ เบ็ดมันอยู่ที่ สองแสน สองแสน คูณสิบก็ สองจุดสอง เอ็ม อ่ะ สอง เอ็ม ประมาณ สอง เอ็ม ถ้าได้ตัวนี้ ชิ้นละ หนึ่งจุดห้า อ่ะ ก็ได้ สาม เอ็ม แล้วก็ได้กำไรแล้วนิดหน่อย ส่วนอื่นๆสามารถขายได้เหมือนกันครับ ปลาก็ขายได้ พวกอันนี้ก็ขายได้ เอ้ย โข่ง ไม่ใช่ละ โข่งมันเป็นโข่งแลกเปลี่ยนไม่ได้ เป็นโข่ง อ่า เลเวลอัพ ผมดูผิด ก็ ได้แค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ